บางท่าน เห็นหลุมแบบนี้ก็เป็นพระแท้
ร้อง ร้องโอ้เลยนะ
ครับ
บางองค์มีอะไรนะแมงกินพระ
ครับ
นะคะก็เดี๋ยวไว้ลงให้ชมนะคะว่าองค์ไหนที่มีแมงกินพระอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็ถือว่ามวลสารจัดจ้าน
ค่ะ
สิ่งที่เราอยากจะเห็นก็มีให้เห็นนะฮะ
มี
ประเภทจุดดำจุดแดง ประเภทดินกำแพงแบบนี้นะ
ดินกำแพงเห็นชัดเจนเลยนะคะพอสั่ง 2000x เข้าไปในเหตุคือจริงๆเนี่ยตัวองค์พระเขาเองเนี่ยแค่ 20x ก็ยังเห็นไม่ชัดทั้งหมดเนาะพอเรามา 2000x เนี่ยเห็นชัดเจนเลยนะคะว่าเนื้อเขาเป็นแบบนี้อันนี้ดินกำแพง ยุบลงไปอยู่ในหลุมเลย เนี่ย
กล้องที่ติดไฟได้ถ้า เจอก็ควรจะซื้อไว้ใช้นะฮะเพราะว่าเวลาเราไปดูพระตามแผงตามอะไร
อ๋อมันชัดเจนกว่าใช่ไหม
เจอไฟสลัวสลัวเนี่ย
อ๋อใช้ตัวนี้ดีกว่าใช่ไหม
เราได้ดูด้วยกล้องที่มีไฟเนี่ยเราจะเห็นชัดเจนกว่า
อืม
มวลสารต่างๆที่ซ่อนอยู่ก็จะเห็นนะ ก็ทำให้ง่ายในการตัดสินใจ
ค่ะ
การเล่นพระสมัยนี้ เราต้องดูความเก่าแล้วก็ดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ
ให้เยอะที่สุด
สังเกตดูเส้นซุ้มเนี่ย เส้นสายขยุกขยิกเนื่องจากความเก่า ถ้าองค์ไหน ตามขอบนี่เรียบตรงเหมือนน้ำมันทัด เส้นสายเรียบตึง ไม่พลิ้วเราก็ต้องคิดไว้ก่อนว่าไม่น่าจะใช่พระที่
ใช่ค่ะเพราะว่า
มีอายุเก่าถึงยุคนะฮะ แล้วพระสมเด็จนี่เป็นพระที่สร้างจากเนื้อปูนเปลือกหอย ดังนั้นจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ
ใช่ค่ะ อย่างชัดเจนด้วยนะคะ
พระองค์นี้ถ้าเก็บไว้ในพื้นที่ที่มีความชื้น การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็จะมากกว่านี้นะครับ
อืม
มันก็แตกต่างกันไป
ใช่ค่ะอันนี้เขาเจ้าของเก็บดีเก็บดีเกิน
ครับ
<laughs> กลัวคนอื่นจะเห็นเลย